สวัสดียินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ซี เค ช่วยกดไลค์กดซับแล้วไปฟังกันเลย
บทที่สองร้อยห้าสิบเอ็ดเข้าเมืองหลวงรับรางวัล เมื่อเห็นสีหน้าไม่เต็มใจของเจ้าหน้าที่ทางการในศาลาว่าการฉินเฟิงก็ยิ้มเจ้าเล่ห์เขาโบกมือพลางพูดด้วยเสียงต่ำอย่ากังวลแม้ว่าข้าจะออกจากเมืองเป่ยซีแล้วแต่ตำแหน่งในอำเภอนี้ก็ไม่ปล่อยไปง่ายๆเพราะอย่างไรเสียข้าก็ลงแรงไปกับเมืองเล็กๆแห่งนี้ไม่น้อยข้าจะส่งผู้รักษาการในอำเภอมารับช่วงต่อ เมื่อได้ยินเช่นนี้เจ้าหน้าที่ทางการของอำเภอก็มองหน้ากันด้วยความตกใจ หมายความว่าอะไร หรือตำแหน่งในอำเภอเล็กๆนี้ใต้เท้าฉินก็ยังต้องการจัดให้มีผู้สืบทอดอำนาจของเขา ในจังหวะเดียวกันนั้นหลิงชวีชีซึ่งสวมเครื่องแบบทางการก็เปิดม่านเดินออกมาด้วยสีหน้าเขินอายพี่ฉินตอนที่เจ้าบอกให้ข้ามายังเมืองเป่ยซีเจ้ากล่าวว่าให้มาเพื่อแบ่งเบาแรงกดดันของทางการเจ้าหาได้พูดว่าจะโยนทั้งเมืองเป่ยซีมาให้นอกจากนี้ข้ายังเป็นเพียงปัญญาชนให้ทำหน้าที่เป็นผู้รักษาการในอำเภออันใดของท่าน เกรงว่าจะไม่เหมาะหากกรมขุนนางทราบเรื่อง ก่อนที่หลิงชวีฉีจะพูดจบฉินเฟิงก็ทุบมือลงบนโต๊ะเสียงดังจนทำให้ทุกคนตกใจ ไม่พูดถึงกรมขุนนางยังดีแต่พอพูดแล้วฉินเฟิงก็จี๊ดขึ้นมาจะสนใจตาเฒ่าพวกนั้นไปใหญ่ตราบใดที่ข้ายังเป็นนายอำเภอประจำเมืองเป่ยซีคำพูดของข้าถือเป็นที่สิ้นสุดเจ้าทำหน้าที่ในเมืองเป่ยซีให้ดีทางงานราชการและเรื่องความเป็นอยู่ของผู้คนข้าจะส่งจดหมายให้คำแนะนำกับเจ้าเองเจ้าแค่ปฏิบัติตามก็พอ ส่วนพวกกรมคลังรอข้ากลับเมืองหลวงบัญชีนี้เราค่อยมาชำระกัน บ้าเอ๋ย ฉินเฟิงถูกกรมขุนนางและมหาเสนาก็วางแผนจัดการอย่างเจ็บแสบ ตอนนี้ชายหนุ่มพยายามระงับโทสะอย่างยิ่งหมัดของเขากำแน่นทำเอาเจ้าหน้าที่ทางการในอำเภอหวาดหวั่นและหวาดกลัวจนแม้แต่เรื่องที่ฉินเฟิงแต่งตั้งนายอำเภอเป็นการส่วนตัว พวกเขาก็หลงลืมไปโดยไม่รู้ตัวหลินชวีฉีจะดำเนินการตามเจตจำนงของฉินเฟิงดำเนินการตามกฎระเบียบใหม่ต่อไปจนกว่าจะสามารถเปลี่ยนอำเภอที่ยากจนข้นแค้นแห่งนี้ให้กลายเป็นอำเภอที่แข็งแกร่งได้ เหตุผลที่ฉินเฟิงไม่เต็มใจที่จะปล่อยเมืองเป่ยซีเป็นเพราะตำแหน่งทางภูมิศาสตร์ของเมืองเป่ยซีมีความสำคัญเป็นอย่างยิ่ง ประการแรกที่นี่คืออำเภอที่เป็นทางเชื่อมสามารถใช้เป็นทางลัดได้ตลอดเวลาและสามารถเปิดฉากสู่สงครามแนวหน้าได้ทันที ประการที่สองสถานที่แห่งนี้อยู่ติดกับพื้นที่ผลิตอ้อยที่สำคัญที่สุดในต้าเหลียงฉินเฟิงยังไม่ลืมความตั้งใจไร้ยางอายที่เขาต้องการควบคุมแหล่งที่มาน้ำตาลอ้อย ประการที่สามเกี่ยวข้องกับหลี่เซียวหลาน นับตั้งแต่กลับมาจากภูเขาอิงกังฉินเฟิงได้ถามฮูหยินฉินหลายครั้งเกี่ยวกับภูมิหลังของหลี่เซียวหลานว่าเหตุใดนางถึงได้เกี่ยวข้องกับสมาคมรายนามสวรรค์ได้ ทว่าพูดถึงทีไรก็ต้องโดนฝ่ามือทุกที และฮูหยินฉินก็เพิ่งดูฉินเฟิงมาว่าอย่าถามเรื่องไม่เป็นเรื่อง เห็นได้ชัดว่าตัวตนของพี่หญิงสามพิเศษมากเพื่อความปลอดภัยเขายังไม่สามารถพานางกลับเมืองหลวงได้ จึงตั้งใจจะให้รั้งอยู่ในเมืองเป่ยซีโดยไม่เปิดเผยตัวตนไปก่อนวันหน้าค่อยวางแผนการอีกที นอกจากนี้หลิงชวีชียังมีนิสัยอ่อนโยนหากไม่มีใครช่วยเขากำราบเกรงว่าพวกคหบดีจะรวมพลังกันต่อต้านเขา คืนก่อนที่จะจากไปฉินเฟิงเรียกหาหลินชวีชีเอ่ยกำชับซ้ำแล้วซ้ำอีกว่าตราบใดที่มีโอกาสก็จัดการคหบดีพวกนั้นให้สิ้นเสียหากปล่อยพวกเขาไว้ท้ายที่สุดพวกเขาจะเป็นอันตรายที่ซ่อนอยู่สำหรับทรัพย์สินที่นาของพวกคหบดีถ้าไม่เติมเต็มคลังทางการของเมืองก็แจกจ่ายแก่ชาวบ้านไปเจ้าตัดสินตามสมควรเป็นใช้ได้หลินชวีชีจับมือของฉินเฟิงและถามอย่างกระตือรือร้นพี่ฉินเจ้าจะกลับมาเมื่อใดหรือเจ้าจะให้ข้ากลับเมืองหลวงเมื่อใด เห็นได้ชัดว่าหลินชวีชีรู้สึกรังเกียจหมู่บ้านไกลปืนเที่ยงและยากจนข้นแค้นแห่งนี้เป็นอย่างยิ่ง ฉินเฟิงจับมือของอีกฝ่ายอย่างใจเย็นตบไหล่หลินชวีชีแล้วพูดอย่างจริงใจรอข้าพบผู้ที่เหมาะสมคนใหม่ข้าจะส่งเขามาแทนที่เจ้าโดยเร็วที่สุดอย่างแน่นอน อ้อจริงสิข้าจะให้ฉีเหมิงรั้งอยู่ที่นี่และมอบทหารองครักษ์ให้เจ้าสิบนายหากยังไม่พอจริงๆข้าจะหาแม่นางน้อยให้เจ้าสักสองสามคน เจ้าเห็นเป็นอย่างไร ใบหน้าของหลินชวีชีเปลี่ยนเป็นสีแดงเขาสะบัดปลายแขนเสื้อแม่นางน้อยพี่ชินไฉนเจ้าถึงยังหยาบคายเช่นนี้อีกอย่างข้าน้อยเป็นแค่ซิ่วไฉตามกฎหมายต้าเหลียงรับอนุได้เพียงหนึ่งคนเท่านั้นเจ้าส่งมาคนเดียวก็พอ เมื่อได้ยินเช่นนี้ชินก็เฟิงก็เบะปากพูดแขวะพี่หลินท่านเลียนแบบพฤติกรรมแย่ๆจากข้ามาไปแล้วหลินชวีชีโต้กลับอย่างเย็นชานี่เรียกว่าคนใกล้ชาติติดสีแดงคนใกล้หมึกติดสีดำเจ้าหลอกข้าให้มาที่นี่ข้าก็แค่ให้เจ้าส่งสาวใช้มาเท่านั้นนี่มากเกินไปอย่างนั้นหรือ ฉินเฟิงฉีกยิ้มทันทีไม่มากเกินไปไปหือหึ เดิมทีฉินเฟิงได้ตัดสินใจว่าจะให้หลินชวีชีเข้ามาบริหารเมืองเป่ยซีต่อทว่าพื้นที่แห่งนี้ภูผาวารีแร้นแค้นเกรงว่าหลินชวีชีจะไม่มาจึงหลอกอีกฝ่ายว่าจะให้มาช่วยแบ่งเบาภาระทางการ ตอนนี้ก็อย่างที่เห็นวิธีการนี้สำเร็จแล้ว การมีหลินชวีชีอยู่ทำให้ฉินเฟิงรู้สึกโล่งใจเป็นอย่างมาก หลังจากหลินชวีชีรับงานเสร็จฉินเฟิงก็กลับไปที่เรือนหลัง ฮูหยินชินกับหลี่เซียวหลานยังไม่ได้เข้าไปพักผ่อนพวกนางนั่งสนทนากันอยู่ในศาลาราวกับว่ากำลังรอฉินเฟิง เฟิงเอ๋อเจ้ามานี่สิ ฮูหยินชินโบกมือเรียกหวนนึกถึงความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ของบุตรชายหลังจากมาที่เมืองเป่ยซีใบหน้าของฮูหยินชินเต็มไปด้วยความภาคภูมิใจและความชื่นชมรับสั่งของฮ่องเต้กลางถึงเจ้าให้กลับเมืองหลวงไม่ได้กล่าวถึงมารดาหรือพี่หญิงของเจ้าถ้าเราบุ่มบ่ามกลับเมืองหลวงเกรงจะถูกตั้งข้อสงสัยว่าฝ่าฝืนพระราชโองการ คราวนี้จะวางใจเถิดกลับไปตามลำพังก็พอแล้ว ส่วนแม่จะได้กลับเมืองหลวงเมื่อใดจะได้พบหน้าพ่อเจ้าและลูกสาวอีกสามคนตอนไหนนั่นก็ขึ้นอยู่กับความสามารถของเจ้าแล้ว ฉินเฟิงสูดหายใจเข้าลึกให้คำมั่นสัญญาว่าท่านแม่พี่หญิงสามพวกท่านไม่ต้องกังวลข้าจะพยายามทำให้ดีที่สุดเพื่อให้พวกท่านได้กลับเมืองหลวงถ้าข้าไม่อาจทำได้ข้าก็จะย้ายตระกูลฉินของเราทั้งหมดมาที่เมืองเป่ยซีและอยู่พร้อมหน้ากันทั้งครอบครัว เมื่อมีคำพูดเหล่านี้ฮูหยินฉินก็รู้สึกโล่งใจแล้วจึงเอ่ยเปลี่ยนหัวข้อสนทนาหลีฉีจากค่ายเฟยอิงหนีไปแล้วเขากลายเป็นอันตรายที่ซ่อนอยู่ก่อนออกเดินทางเจ้าควรสอดส่องให้ดี ฉินเฟิงพยักหน้ารับคำแต่จริงๆเขาไม่ได้ใส่ใจอะไรหลีฉีเลย ไม่ใช่ว่าประมาทแต่มันไม่จำเป็นต่างหาก หลีฉีไม่คำนึงถึงสิ่งใดแค่ต้องการจะฆ่าฉินเฟิงเพียงอย่างเดียวอีกฝ่ายจะต้องได้รับคำสั่งจากผู้อยู่เบื้องหลังเป็นแน่ ส่วนใครคือผู้อยู่เบื้องหลังเห็นได้ชัดว่าไม่ใช่สิ่งที่ฉินเฟิงต้องกังวลในตอนนี้ อีกอย่าง การออกจากเมืองหลวงครานี้ฉินเฟิงได้เรียนรู้แล้วว่าทุกย่างก้าวแฝงไปด้วยอันตราย ความคิดความอ่านของเขาจะมีความเข้มแข็งขึ้นอีกระดับศัตรูของเขามีมากกว่าแค่คนในราชสำนัก ใครก็ตามที่เกี่ยวข้องกับสงครามเป่ยตีเกรงว่าจะมองตัวฉินเฟิงขวางหูขวางตาเป็นหนามทิ่มเนื้อและหมายจะกำจัดทิ้งโดยเร็ว ส่วนพี่สี่จินที่เอาแน่เอานอนไม่ได้ผู้นั้นเขานั่นแหละน่าปวดหัวที่สุด หากพี่สี่จินไม่ถูกกำจัดให้สิ้นซากเสียฉินเฟิงก็จะมีปัญหากินนอนไม่สงบสุข ทว่าเขาไม่ได้พูดถึงเรื่องนี้ต่อหน้าฮูหยินชินหลักๆก็เพราะกังวลเกี่ยวกับหลี่เซียวหลานหลี่เซียวหลานลุกขึ้นยืนนางโอบกอดน้องชายพลันรู้สึกไม่อยากปล่อยมือ นางกระซิบข้างใบหูของฉินเฟิงเสียงเบาน้องชายแสนดีเจ้าอย่าลืมพี่หญิงเสียล่าไม่เช่นนั้นข้าจะไปหาเจ้าที่เมืองหลวงจากนั้นหลี่เซียวหลานไม่ได้พูดอะไรอีกแต่เอื้อมมือออกไปจิ้มท้องส่วนล่างของฉินเฟิงแสดงถึงความหมายที่ชัดเจนเป็นอย่างยิ่ง หากเจ้าไม่สามารถช่วยให้ข้ากลับบ้านได้ข้าจะทำให้เจ้าไม่อาจมีลูกหลาน ทันใดฉินเฟิงพลันตระหนักได้ว่าเมื่อเทียบกับหลี่เซียวหลานแล้วพี่หญิงทั้งสามในเมืองหลวงนั้นอ่อนโยนราวกับสายน้ำเช้าวันรุ่งขึ้นฉินเฟิงก็นำหนิงหูและกลุ่มทหารองครักษ์ไปยังประตูเมือง เพื่อหลีกเลี่ยงไม่ให้ชาวบ้านในพื้นที่สนใจชายหนุ่มจึงเดินไปอย่างเงียบๆปรากฏว่าทันทีที่เดินออกจากประตูเมืองเขาก็ต้องตกใจกับภาพที่เห็นเบื้องหน้า ชาวบ้านหลายพันคุกเข่าอยู่เต็มไปหมดพลางตะโกนเสียงดังน้อมส่งใต้เท้าฉินกลับเมืองหลวง จมูกของฉินเฟิงรู้สึกแสบร้อนขึ้นมาอย่างอธิบายไม่ได้ แม้ว่าเขาจะไม่ใช่ญาติของชาวบ้านเหล่านี้แต่ดูเหมือนนายน้อยเจ้าสำราญจะรู้ซึ้งถึงความทุกข์ทรมานของพวกเขาดี ฉินเฟิงดีดตัวขึ้นบนหลังม้าหันศีรษะมองไปยังประตูเมืองเป่ยซีที่ทรุดโทรมก่อนจะสูดหายใจเข้าลึกกล่าวออกมาเสียงไม่ดังไม่เบารอก่อนเถอะรอเวลาที่ข้ากลับมาเมืองเป่ยซีจะต้องแข็งแกร่งที่สุดในสิบแปดอำเภอ และเป็นเมืองชายแดนสำคัญที่พวกเป่ยตีไม่อาจรุกล้ำเข้ามาได้ที่แห่งนั้นพลันเงียบเสียงลง ชาวบ้านต่างเฝ้าดูแผ่นหลังของฉินเฟิงจากไปอย่างเงียบเชียบดวงตาของพวกเขาฉายชัดถึงความร้อนแรงและความคาดหวังหาใดเปรียบ เหล่าราษฎรเชื่อว่าเมื่อใต้เท้าฉินพูดออกมาแล้วเขาก็ย่อมทำมันได้อย่างแน่นอน
ขอบคุณสำหรับการรับฟัง ถ้าสนุก อย่าลืมคอมเมนต์ว่าสนุก